จับตาถนนเส้นนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าบิ๊กทุนอย่างเช่น Land House เนี่ยทำการปักธงสร้างห้างดังนะ Terminal Twenty One ที่นี่มูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาทเลยนะครับ ราคาที่ดินแถวไหนได้ประโยชน์อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะ ผมเป็นนักลงทุนและก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของโปรเจกต์โปรเจกต์ห้างดังอันหนึ่งนะครับ ตรงแถวพระรามสามครับ ต้องบอกว่าห้าง Terminal Twenty One ตรงพระรามสามตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเพิ่งเปิดเลยนะครับ เพราะเปิดไปล่าสุดเดือนที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานี้เลยครับซึ่งผู้พัฒนาห้างตรงนี้นะครับก็คือตัว Land and House Mall and Hotel นั่นเองก็เป็นบริษัทในเครือของทาง Land and House ชื่อดังนั่นเองครับ ซึ่งตัวห้างนี้เป็นจุดเด่นนะครับ นั่นคืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ พื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ตารางเมตรครับ และหากพูดถึงแบรนด์ห้างนะครับ Terminal Twenty One เนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงตรงแถวอโศกใช่ไหมที่ก็เป็นห้างดังนะครับขวัญใจชาวต่างชาติในบริเวณนั้นเลย และไม่กี่ปีก่อนเนี่ยก็มีการสร้าง Terminal อีกที่หนึ่งนะครับที่ทางพัทยาครับก็ดูแฟนตาซีดูอลังการมาก และล่าสุดนะครับก็มาทำที่ตรงพระรามสามนั่นเองนะซึ่งเป็นที่มาของคลิปที่จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยพระรามสามเนี่ยมีอะไรดีนะครับและการมาของทาง Land and House จะผลักดันให้ทำเลตรงนี้เติบโตมากขึ้นมากน้อยแค่อย่างไรอย่างไร หากพูดถึงทำเลตรงย่านพระรามสามเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจหลายด้านเลยนะคืออย่างแรกคือเส้นเส้นนี้นี่นะครับก็คือเป็นเส้นที่แบบอยู่เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ ปกติแล้วนะครับถ้ามีถนนเส้นหนึ่งเนี่ยที่เลียบพวกแม่น้ำเนี่ยนะครับก็จะเป็นโซนที่เหมาะกับการท่องเที่ยวแล้วกันเนาะอย่างเช่นถ้าเรานึกภาพในพัทยาก็ได้ครับถนนสายหนึ่งที่อยู่เลียบริมแม่น้ำเลยนี่นะครับก็แบบว่าเหมาะกับการท่องเที่ยวทำพวกห้างสถานบันเทิง entertainment ต่างๆนานาครับซึ่งกรุงเทพเนี่ยก็ใช่ด้วยนะครับปกติริมแม่น้ำเนี่ยก็จะได้ยินเรื่องของโรงแรมคอนโดหรูนะครับหรือว่าห้างดังเช่นตัวไอคอนสยามครับต้องบอกว่าถนนพระรามสามเนี่ยครับมีประวัติค่อนข้างยาวนานเหมือนกันนะครับถ้าคุณมองจริงๆเนี่ยมันเป็นถนนที่เชื่อมต่อตรงโซน ซี บี ดี นะก็คือแถวสาทรแล้วก็เข้าสีลมได้อย่างง่ายๆนั่นเองนะครับกล่าวคือถ้าคุณอยู่ในบริเวณนี้เนี่ยครับเดินทางผ่านรถยนต์เนี่ยไปยังแถว ซี บี ดี เนี่ยหรือว่าโซนธุรกิจเนี่ยสะดวกมากๆโซนออฟฟิศอะไรคือไปง่าย อีกทางถนนพระรามสามเนี่ยถ้าใครเคยวิ่งนะจะรู้สึกว่าถนนนี้เส้นใหญ่มากนะครับมีความกว้างกว่าแปดเลนเลยทีเดียว เพราะว่าในอดีตเนี่ยเส้นเส้นนี้มีการวางแผนเอาไว้นะครับว่าจะเป็นเส้นหนึ่งที่ระบายความแออัดจากโซนสีลม และได้วางว่าเส้นเส้นนี้เนี่ยจะกลายเป็นถนนธุรกิจเส้นใหม่นะครับที่แบบขยายมาจากทางสีลมนั่นเองครับแต่เพราะว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปี สี่สิบ ซะก่อนนะครับเส้นเส้นนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้บูมอย่างที่คาดฝันเอาไว้ และเมื่อเทียบกับเส้นอื่นๆเนี่ยเส้นนี้ก็ดูเติบโตได้ช้ากว่านะครับเหมือนความเจริญเนี่ยมันเหมือนไปบูมในถนนเส้นอื่นซะมากกว่าในโซนอื่นซะมากกว่านะครับ และตัวถนนพระรามสามนี้ก็เหมือนจะมีโครงการเก่าๆเยอะเหมือนกันเพราะเนื่องด้วยว่ามันมีเรื่องของรถไฟฟ้าที่เข้ามาสร้างในหลังจากนั้นด้วยเนี่ยนะครับทำเลที่ติดรถไฟฟ้าเนี่ยก็ดูเหมือนจะบูมไปมากกว่าหากเรามองในถนนพระรามสามจริงๆเนี่ยมันยังไม่มีโครงการรถไฟฟ้าในปัจจุบันนี้นะครับแต่ด้วยความที่แบบเมืองมันเริ่มขยายออกไปข้างนอกเมืองข้างนอกเมืองมากขึ้นนะครับไปบางนาไปพระรามเก้าไปลาดพร้าวซึ่งในฝั่งของโซนพระรามสามเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นเหมือนกันนะครับมี office building เนี่ยมากถึง สี่สิบสาม ตึกเลยทีเดียวมีพนักงานมากกว่า หกหมื่น คนในบริเวณนี้นะครับรวมถึงเนี่ยมีประชากรอยู่แถวนี้ราวๆประมาณ หนึ่ง ล้านคนนั่นเองก็คิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอยู่ในกรุงเทพมหานครครับเอาจริงโซนนี้มันก็น่าอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันเดินทางไปสีลมสาทรเนี่ยค่อนข้างง่ายถนนเองก็ใหญ่รถก็ไม่ค่อยติดอีกทั้งในด้วยความที่ทำเลมันอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็เลยมีโรงแรมเกิดมาค่อนข้างเยอะเลยนะก็รวมห้องนี้กว่าประมาณ ห้าพัน กว่าห้อง สี่สิบ กว่าที่ครับดังนั้นเส้นนี้เนี่ยถึงแม้จะอาจจะไม่โดดเด่นเหมือนเส้นอื่นๆนะครับแต่ก็มีหลายมิติให้จับตามองนะหนึ่งก็คือเรื่องของ Office Building เนี่ยแม้ที่คลิปกันก่อนเนี่ยผมเคยได้เล่าถึงโครงการที่ชื่อว่า King Bridge Tower นะครับก็เป็นออฟฟิศขนาดหรูหราเลยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาของทางเครือสหพัฒน์ครับอีกทั้งยังมีตึกศุภาลัยนะครับก็คือศุภาลัยแกรนด์ทาวเวอร์ที่เป็น office building ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในเส้นนี้ด้วยครับซึ่งก็เห็นชัดนะครับว่าโซนเส้นนี้เนี่ย office building เยอะนะครับโรงแรมเยอะสถานที่ท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะต่อไปมาเจาะลึกเรื่องของแบรนด์ตัว Terminal Twenty One ก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าห้างนี้เป็นถึงแบรนด์น้องใหม่นะครับเมื่อเทียบกับทางเครือเซ็นทรัลก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าด้วยไอเดียต่างๆนานาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะครับดูมุมมองของคุณอนันต์อัศโภคินเนี่ยทำให้ห้างนี้มีจุดขายที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะเลยนะคืออย่างแรกนะครับเขาบอกว่าในนี้อาจจะไม่ได้มีแบรนด์อะไรที่เยอะมากเพราะเขามองว่าแบรนด์ต่างๆนานาเนี่ยซื้อห้างไหนก็ทำได้นะครับแต่ที่นี่เนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของสินค้าที่เป็น เอส เอ็ม อี มีความหลากหลายมีความ local มีความที่แบบว่าหาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างชอบอย่างมากเพราะแบบมันบ่งบอกถึงความเป็นไทยได้มากนะเพราะว่าแบรนด์เนมของแบรนด์ต่างๆนานาที่บ้านเขาก็มีอะไรแบบนี้และรวมถึงหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญนั่นคือกลยุทธ์แทงน้ำนั่นเองครับจุดเด่นของ Terminal ก็คือตรง food court ข้างบนนี่นะครับจะมีราคาค่อนข้างถูกเป็นอย่างมากเลยคุณอนันต์เนี่ยบอกเอาไว้ด้วยว่าทำแล้วต้องขาดทุนนะครับถ้าไม่ขาดทุนเนี่ยโดนบ่นอย่างแน่นอนนะเอ๊ะทำไมต้องขาดทุนล่ะครับคือเขามองว่าคนเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนรถยนต์นะครับต้องมีการเติมน้ำมันคนเราก็ต้องกินอาหารถูกไหมซึ่งในโซนอโศกเนี่ยก็มี office building มีคนทำงานค่อนข้างเยอะนะครับหลายหมื่นเลยนะฮะแต่ละวันเนี่ยเขาก็ต้องมากินข้าวถูกไหมแล้วพอตรง Terminal เนี่ยมี food court ที่ราคาย่อมเยาราคาประหยัดนี่นะครับพวกเขาเนี่ยก็จะมากินที่นี่กันเยอะหากเปรียบเหมือนแท้งน้ำเนี่ยก็คือเป็นการเติมแท้งน้ำด้านบนนะครับก็คือตัว food court อยู่ด้านบนสุดแล้วค่อยๆไหลลงมาลงมาข้างล่างครับทำให้ห้างห้างนี้ Terminal เนี่ยมี traffic คนเข้ามาอย่างหนาแน่นเลยดังนั้นนะครับสองกลุ่มนะหนึ่งคือคนต่างชาติที่ชอบของ เอส เอ็ม อี อะไรพวกนี้นะครับสองคือเรื่องของคนทำงานนั่นเองเพราะฉะนั้นแถวนี้เนี่ยค่อนข้างหนาแน่นครับซึ่งคุณนันบอกด้วยนะครับว่าเงินตรงนี้เนี่ยขาดทุนกว่าปีละยี่สิบล้านบาทเลยนะแต่ก็คุ้มค่ามากๆนะครับหากเปรียบเทียบเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุน เปิดโฆษณานะครับยิงโฆษณาให้คนดูเนี่ย ที วี ซี เนี่ยใช้เงิน ยี่สิบ ล้านเดี๋ยวก็หมดครับแถมคนเดี๋ยวก็ลืมนะอันนี้ดีกว่าคนจำได้เป็น branding ติดปากไปเลยครับดังนั้นเนี่ยพระรามสามค่อนข้างตอบโจทย์นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวเส้นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับก็เหมาะกับท่องเที่ยวอยู่แล้วสองครับ office building ที่เปิดเยอะๆเนี่ยนะครับก็มาทานข้าวที่นี่ได้เลยครับต่อมานะครับหากดูเรื่องของราคาประเมินในทำเลแถวนี้เนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างยังตามพี่ใหญ่นะทางสีลมสาทรพอสมควรนะครับแต่ว่าการเติบโตเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันโดยสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเติบโตประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับราคาประเมินนะซึ่งเฉลี่ยก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะครับตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ต่อตารางวาครับซึ่งเทียบกับทางสีลมและสาทรเนี่ยนะครับก็ห่างกันประมาณ สามถึงสี่ เท่านะตัวสาทรอยู่ประมาณ หกแสน นะครับแล้วก็สีลมเนี่ยประมาณ แปดแสน กว่าเลยครับก็เรียกว่าทำเลใกล้ๆกันเนี่ยนะครับพระรามสามไปสาทรเนี่ยใกล้ๆกันถูกไหมแต่ราคาเนี่ยก็ยังค่อนข้างต่างกันพอสมควรแต่ก็ไม่แน่ครับในอนาคตเนี่ยพอมีโครงสร้างมาลงเนี่ยนะครับด้วยทำเลที่มันใกล้แล้วเนี่ยอาจจะมีแรงเข้ามาตรงนี้มากขึ้นก็ได้และคุณคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบแล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับขอเวลาหนึ่งวินาทีนะติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกหรือว่าเรียนรู้เรื่องของอสังหาให้เช่านะครับความรู้ในการเลือกทรัพย์สินเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกห้องเรียนข้างในได้เลยนะเพราะว่าผมเอาคอร์สออนไลน์นะครับเรื่องของอสังหาให้เช่าสำหรับผู้ที่เริ่มต้น ห้า ชั่วโมงนะครับเข้าไปในคอร์สแล้วราคาเพียงแค่เก้าร้อยบาทเท่านั้นเองเรียนจบก็สามารถออกจากห้องเรียนได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสุดคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้ผมพูดถึงโครงการโครงการหนึ่งนะครับนั่นคือ Tunnel ยี่สิบเอ็ด ของทางเครือ Land and House และสาขาเนี่ยอยู่บนถนนพระรามสามนั่นเองนะครับเพิ่งเปิดไปวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองซึ่งถนนเส้นนี้ค่อนข้างมีจุดน่าสนใจหลายจุดนะครับหนึ่งก็คือค่อนข้างเดินทางไปยังสีลมสาทรหรือว่าตรง ซี บี ดี เนี่ยค่อนข้างง่ายครับโดยถนนเนี่ยยังกว้างถึงแปดเลนอีกด้วยเพราะในอดีตเนี่ยเส้นนี้ถูกวางให้เป็นถนนเส้นธุรกิจเส้นใหม่นะครับที่รองรับการเติบโตของสีลมนะเพราะว่าสีลมเนี่ยมันหนาแน่นเกินไปก็เลยต้องมาทางนี้แทนนะครับแต่ว่าด้วยเหตุการณ์เรื่องของตัวต้มยำกุ้งนะฟอร์ซูแตะเสียก่อนตรงนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้เป็นไปตามฝันนะครับเพราะผ่านมาเนี่ยนะเส้นอื่นเนี่ยดูเจริญเติบโตไปมากกว่าไปได้เร็วกว่านะฮะความเจริญออกไปไกลมากกว่าซึ่งอาจจะเป็นตามแนวรถไฟฟ้านะครับแต่ว่าเส้นเส้นนี้เนี่ยยังไม่มีรถไฟฟ้าครับทำให้ก็ค่อนข้างเหงาๆหน่อยนะทั้งที่อยู่แบบอยู่กลางเมืองเลยโดยปกติแล้วนะครับเรื่องของทำเลริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะเป็นเชิงท่องเที่ยวเนาะเชิงโรงแรมนะเห็นเช่นเอเชียทีคไอคอนสยามคอนโดหรูหราโรงแรมชื่อดังก็อยู่ในบริเวณตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับดังนั้นเส้นนี้เนี่ยเป็นทั้งโซนธุรกิจนะที่มี office building ต่างๆนามากมายที่ผมเล่าไปครั้งต้นก็คือตัว King Beach Tower นะครับของเครือสหพัฒน์แล้วก็มีตรงศุภาลัยและมีตึก office building กว่า สี่สิบ ตึกเลยครับมีพนักงานกว่า หกหมื่น คนนะครับแล้วก็มีโรงแรมกว่า สี่สิบ แห่งเหมือนกันเนาะก็จำนวนห้องกว่า ห้าพัน ห้องครับเพราะเส้นเส้นนี้นะเป็นทั้งออฟฟิศเป็นทั้งการทำงานแล้วก็เป็นทั้งแหล่ง เชิงท่องเที่ยวด้วย ซึ่งเทอร์มินอลเนี่ยตั้งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ ในอดีตเนี่ยก็เคยสร้างหลายที่นะครับ อย่างเช่นตรงอโศกนะที่มีรถไฟฟ้าสีเขียวผ่านนะครับ อีกที่หนึ่งก็เป็นโคราช อีกที่หนึ่งก็เป็นทางพัทยา ซึ่งจุดเด่นของทางเทอร์มินอลเนี่ยนะครับนั่นก็คือการมี food court นะที่ราคาถูกราคาประหยัดนะครับจนทำให้คนที่เป็นคนทำงานเนี่ยแถวนั้นเนี่ยต้องเดินทางมาทานข้าวที่นี่ โดยพอคนเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยก็เหมือนจะไหลลงไปข้างล่างเองนะครับสร้าง traffic ให้แก่ผู้คนเนาะซึ่งตรงนี้ขาดทุนกว่าปีละ ยี่สิบ ล้านเลยนะครับแต่คุณอนันต์เนี่ยก็มองว่าเฮ้ยคุ้มค่านะถ้าที่จะต้องไปยิงโฆษณาในทีวีครับรวมถึงสินค้าที่นี่เนี่ยจะเป็นแนว เอส เอ็ม อี ด้วยนะก็แปลว่ามีสินค้าที่ค่อนข้างแปลกแตกต่างจากที่อื่นนะพวกห้างหรูๆห้างอื่นๆก็มีแบรนด์เยอะถูกไหมแบรนด์เนมเยอะแต่ที่เนี่ยหายากครับต้องเป็นสินค้า local ฮะหากดูในฝั่งของ Terminal Twenty One ตรงอโศกเนี่ยครับจะเห็นภาพว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาเยอะนะเพราะว่าก็ชอบสินค้า local เอส เอ็ม อี อะไรแบบนี้แต่ในฝั่งของพระรามสามตรงนี้นะครับก็ยังถือว่าเดินทางไม่สะดวกเท่ากับทางตรงอโศกนะครับแต่ว่าก็มี shuttle bus ที่คอยให้บริการรวมถึงเส้นนี้เนี่ยก็เป็นเชิงท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะเพราะว่าติดริมน้ำเจ้าพระยา แล้วก็ได้เรื่องของ office building ที่คนเนี่ยต้องมาทานข้าวที่บริเวณนี้ด้วยนะครับก็แปลว่าทำเลนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยกับคนที่อยู่บริเวณนี้ครับซึ่งห้างดังก่อนหน้านี้ก็มีตรงเซ็นทรัลพระรามสามอยู่แล้วนะครับแล้วซึ่ง renovate ไปในปี สองห้าหกหนึ่ง ด้วย โดยทุ่มเงินกว่าหลักพันล้านบาทเลยนะครับแต่ส่วนตัวมองว่าสองห้างนี้เนี่ยก็มีจุดดีจุดแข็งที่ต่างกันยังไงก็แต่เนี่ยถนนเส้นพระรามสามตรงนี้ก็ต้องเติบโตอย่างแน่นอนนะครับหากราคาเนี่ยตรงสีลมหรือสาทรยังแพงกว่าพระรามสามเนี่ยกว่า สามถึงสี่ เท่าเลย ดังนั้นเนี่ยราคาพระรามสามอาจยังไปได้อีกครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะขอบคุณทุกคนนะฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ